ใส่น้ำที่ฐานเสากั้นมั่นคง คล้องโซ่กั้นพื้นที่เจ้าเดียวในไทยกับเสากั้นทางเดินพลาสติก ขนาดใหญ่มีความสูงถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร มองเห็นได้ชัดเจนและมีความมั่นคง ฐานเสาสามารถเติมน้ำหรือทรายได้ บรรจุได้ถึง ห้า กิโลกรัม เพิ่มความมั่นคงและความปลอดภัยในการใช้งาน พลาสติก พี อี คุณภาพสูง ทนต่อแสง ยู วี และการชน ทนทานต่อสภาพอากาศ เสาสามารถถอดประกอบเพิ่มลดความสูงได้ ฐานแยกกันได้ เคลื่อนย้ายสะดวก ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ บนหัวเสามีตะขอที่สามารถใช้โซ่คล้องกั้นเขตได้ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานและการจัดการพื้นที่ รับประกันนานถึง สามสิบ วัน และหมดห่วงมีบริการจัดส่งฟรีในกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เชี่ยวชาญ ปลอดภัยทันสมัย ต้องร้านไทยจราจร